เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลาย
รองสรสิทธิ์แขวงแข่งขัน อายุราชการ สามสิบแปด ปี ภูมิลำเนา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ที่ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านท่าโรง ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนเพชรพิทยาคม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ จบระดับ ปกศสูง วิชาเอกพละศึกษา วิทยาลัยพละศึกษา จบระดับปริญญาตรี วิชาเอกบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการทำงาน เริ่มบรรจุเข้ารับราชการครู เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตำแหน่งครูสอง ระดับสอง ที่โรงเรียนน้ำร้อนวิทยาคม ตำบลยางสาว อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง บรรจุเข้าดำรงตำแหน่ง ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำร้อนวิทยาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด บรรจุเข้าดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนน้ำร้อนวิทยาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ดูแลกลุ่มบริหารวิชาการที่โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ ชีวิตครอบครัว สมรสกับนางสาวปัทมาพร บุญสม มีบุตรสองคนคือ นางสาวจีดาภาแขวงแข่งขัน และนางสาวณัฐกิตตาแขวงแข่งขัน รางวัลที่ภาคภูมิใจ เครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับรางวัลผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารดีเด่น จากหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับรางวัลรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น จากสมาคมรองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมแห่งประเทศไทย ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักพี่ก็สุขเอ่ย
คุณครูผุสดีกินขุนทด อายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี ภูมิลำเนา เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ที่ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนวัดในเรืองศรี ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์จบชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ถึงประถมศึกษาปีที่เจ็ด จากโรงเรียนวิเชียรบุรี ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ จบการศึกษาระดับมศหนึ่ง ถึงมศห้า จากโรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ จบการศึกษาระดับปกศสูง จากวิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการทำงาน เริ่มบรรจุเข้ารับราชการครู เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่โรงเรียนภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ดำรงตำแหน่งครู ที่โรงเรียนโคกปงวิทยาคม จังหวัดเพชรบูรณ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู ที่โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ชีวิตครอบครัว สมรสกับนายนุกูล กินขุนทด มีบุตรสองคนคือ นายสักกริน กินขุนทด และนางสาวทวันรัตน์ กินขุนทด รางวัลที่ภาคภูมิใจ เครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้รับคัดเลือกเป็นครูดีศรีเพชรบูรณ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ
สัญญาจะรักพี่ก็สุขใจ
ตลอดระยะเวลาในการทำงานของผมนั้น รู้สึกประทับใจและก็ ภูมิใจในตนเอง โดยภาพรวมแล้ว เป็น ทุกอย่างเท่าที่ เท่าที่เขามี จะเป็นในด้าน ประชาธิปไตย ในด้านการบริหารงานในด้านวิทยากรต่างๆเป็นวิทยากรลูกเสือชาวบ้านเป็น กรรมการตัดสิน มวยไทยกรรมการ ต่างๆและรวมทั้งการเป็น สารวัตรนักเรียน เป็นนักประชาธิปไตยเกี่ยวกับกกต.ประจำท้องถิ่นและประจำเทศบาลเมืองวิเชียรบุรี สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณ ท่านผู้อำนวยการ ทั้งสิ้นที่ผ่านมาจำนวนทั้งสิ้น สิบสาม ผู้อำนวยการ ที่ให้ความรู้ถ่ายทอดประสบการณ์ต่างๆเกี่ยวกับในด้าน การบริหารงานในด้านผู้นำให้กับผม รวมทั้งคณะครูอาจารย์ จากโรงเรียนเก่าโรงเรียนน้ำร้อนวิทยาคม และก็โรงเรียนปัจจุบันคือนิยมศิลป์อนุสรณ์ ซึ่งผมมาอยู่ได้ สิบห้า ปี นะก็ต้องขอขอบคุณคณะครูอาจารย์โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ บุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ที่ให้ความร่วมมือ ร่วมใจในการทำงาน ของผมอย่างดียิ่ง ซึ่งเป็นไปตามสโลแกนของผม ที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่ทำงานครั้งแรก นะก็คือใจตรงกันไม่สั่งก็ทำได้ใจไม่ตรงกันถึงสั่งก็ไม่ทำ ก็ขอขอบพระคุณ ท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานมุทิตาจิตในวันนี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ พวกเราในนามตัวแทนนักเรียนโรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ขอขอบคุณท่านรองสรสิทธิ์แขวงแข่งขันที่ได้ให้การสนับสนุน ช่วยเหลือ กิจกรรมที่สภานักเรียนได้จัดตั้งขึ้น เพื่อประโยชน์สูงสุดของนักเรียนโรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ครับ
และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก ช่วยคุ้มครองให้ท่านสองและศิษย์แขวงแข่งขัน มีสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยจากโรคต่างๆ และมีความสุขตลอดชีวิตหลังเกษียณค่ะ
และผมนะครับ ก็อยากขอขอบคุณท่านรองเหมือนกันครับ ที่ทำงานอย่างหนักมาโดยตลอด ที่ไม่ใช่แค่การทำงานเพื่อตัวท่านเอง แต่ยังเป็นการทำงานเพื่อนักเรียนทุกคน ขอบคุณที่อุทิศตัวเพื่อการศึกษาไทย ขอบคุณที่ทำเพื่ออนาคตของเด็กทุกคน หลังจากที่ท่านทำงานอย่างหนักและเหน็ดเหนื่อยมาโดยตลอด ผมก็อยากจะขอให้ผลดีทั้งหมดที่ท่านได้ทำมา ส่งผลให้ท่านพบเจอแต่ความสุข มีชีวิตหลังเกษียณที่ดี มีช่วงเวลาที่ดีกับครอบครัวนะครับ
ขอบคุณครับ
อาชีพครูนะคะเป็นอาชีพที่ใฝ่ฝันมาตั้งแต่สมัย ตอนเรียนมัธยมนะคะพอเป็นครู เริ่มรับราชการ ก็ตั้งอกตั้งใจสอนในสายวิชาวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นวิชาที่ชอบและก็ถนัดนะคะบ่มนิสัยอบรมนักเรียนเนี่ยตั้งใจที่จะสอนนักเรียน สองกรณีก็คือสอนหนังสือแล้วก็จะสอน ในเรื่องของความเป็นเป็นคนของของคน คนหนึ่งที่จะให้มีคุณธรรมจริยธรรมนะคะทีนี้เมื่อเราสอนเนี่ยเราก็เฝ้าดูความสำเร็จของนักเรียนเป็นสิ่งที่ประทับใจมากเมื่อเห็นนักเรียนแต่ละรุ่นแต่ละปีที่จบการศึกษาออกไปแล้ว มีความสำเร็จ นะมีคุณภาพออกสู่สังคม ด้วยความ มุ่งมั่นของนักเรียนแต่ละคนมันอาจจะไม่มีความ มุ่งหวังตามที่เราจะ ตั้งใจไว้ทุกคน เด็กทุกคนเนี่ยที่เราบ่มนิสัยไปก็จะพบว่า บางคนก็ไปได้ดีบางคนก็ไปตามความถนัดตามความสนใจของตนเองนะคะทีนี้เนี่ยเมื่อนักเรียนออกสู่ไปแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะมีความ สำเร็จตามความตั้งใจของแต่ละคนตามศักยภาพนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปเนี่ยก็มุ่งหวังมุ่งหวังที่จะเห็นลูกศิษย์แต่ละรุ่นเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้านะคะทีนี้ประสบการณ์ต่างๆที่เราทำพอเรามาเป็นครูแล้วเนี่ยเราไม่ได้สอนหนังสืออย่างเดียวเราสอนให้คนเป็นคนที่สมบูรณ์นะคะด้วยวิทยายุทธของความเป็นครูที่เราชอบอยู่แล้วนะคะก็อย่างยิ่งก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านผู้อำนวยการครูผู้ปกครองนักเรียนที่ให้ความร่วมมือสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนแล้วก็ให้ ชีวิตราชการของครูเนี่ยประสบผลสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยความภาคภูมิใจนะในอาชีพราชการและเป็นอาชีพที่รักและไม่รู้สึกผิดหวังเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะขอขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนับสนุนและให้ความร่วมมือทุกคน ขอขอบคุณมากค่ะสวัสดี
ขอบคุณคุณครูผุสดีนะครับที่ทุ่มเทในการสอนพวกเรา แล้วก็ขอบคุณที่ครูตามงานพวกเราคอยรองานพวกเราจนถึงเวทีสุดท้ายยันพระอาทิตย์ตกดินเลยนะครับ
ครับ แล้วไม่ว่าฟ้าจะถล่มหรือดินจะทลายคุณครูก็ยังจะรองานของพวกผมอยู่ จนวินาทีสุดท้ายก็ตามครับ และสุดท้ายนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกคุ้มครองคุณครูผุสดี และคุณงามความดีของครูผุสดี ที่คุณครูผุสดี สละสิทธิ์ทั้งแรงกายแรงใจในการให้ความรู้ของพวกเรา ขอให้คุณครูผุสดีมีความสุขหลังเกษียณครับ และขอให้คุณครูผุสดีอายุยืนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ให้นักให้นักเรียนได้เชิดชูคุณครูตลอดไปครับ สวัสดีครับ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวันมีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอที่มีเรื่องราวใหม่